Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะฟันก็อยู่ที่หน้าเกม Rabbit Fortune นะคะกระต่ายนำโชคของค่าย พี จี นะคะลิ้นแข็งไปหน่อยนะวันนี้ เออ ตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็สิบ สิบโมงครึ่งนะคะ ก็ ฟานเอาทุนเข้ามาที่ สามพันสอง บาทนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอลอง เปิดออโต้ไปสัก สามสิบ รอบก่อนแล้วกันนะ เริ่มที่เบ็ด ห้าสิบ บาทนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะ สำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะคะ มันแตกมันดีมันปังมันจ่ายก็มาตามมาย้ำกันนะคะ แต่ถ้าไม่แตกไม่จ่ายก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองเด้อ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ฟังแค่มารีวิวเกมนะคะ ไม่ได้มาบังคับให้ใครเล่นตามนะคะ ก็ทุนเข้ามา สามพัน วันนี้ไม่ขออะไรมากคุณผู้ชมเท่าตัว หกพัน เจ็ดพัน ก็เลิกนะคะ แค่นั้นเป้าหมายเรามีแค่นี้คุณผู้ชม เออฮะ อืม ไม่รอด เบ็ดห้าสิบ อืม เหมือนเข้า บวกมาแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชม ก็นะ อืม หลอก คือนิ่งมากอ่ะ อ่ะ หนึ่งพันว่ะ ยื้ออยู่นะ เออ นึกว่าจะหมด อืม อืม รางวัลก้อนโต สองพัน ก็ยังนะคะ สี่พันสี่ยี่สิบสอง ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อืม อืม มันละกระตุกกระตุกนะ มันไม่หน่วงนะ แต่มันกระตุก <laughs> เฮ้ย ขอทะลึ่งสักทีนะคุณผู้ชมไปเบ็ดสองร้อยเลยนะ คนเรามันก็ต้องเสี่ยงกันบ้างนะคะ จะได้รู้ๆไป อืม สี่พัน ก็เป็นหกพันนะสิ เลิกได้ เลิกได้ เดี๋ยว เดี๋ยวปัดเศษแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ เลิกได้แล้วล่ะ คุณผู้ชม มีทุนมาสามพันได้หกพันแล้ว เอาเลย เลยว่ะ ไม่เป็นไร เลย มันต้องกลับมาสิวะ <laughs> อืม ขอดีๆกับเขาสักตาหนึ่ง ยังไม่ได้เข้าฟรีเลยอ่ะ มันก็คาใจอยู่นะ ไม่ทอเลย คืออะไร คือดูดเกลี้ยงว่างั้น อ้าว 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 อืม <laughs> หลอกนะคะ แม่ เออ <laughs> ใจคอมนะ สุดๆจริงๆ มาค้างใส่อีก เออ อ้าว หมด คุณผู้ชมไม่รอดว่ะ รอบนี้ เฮ้ย เหนื่อยใจ ไม่น่าเลยอะ เมื่อกี้เนี่ย ยังไง เอ้า โดดจริง โดดจริง เข้าจริงแล้ว ไปค่ะ แปดรอบ ขอดีๆสักทีเหอะ นะ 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 เออ ได้อยู่ สี่พันสอง อืม ยังไงล่ะ เอ้ย ได้ ปึ๊บ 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 จะเจ็ดพันเจ็ดแล้วคุณผู้ชม เลิกนะ จบเกมนี้เลิกแน่นอน ชัวร์ชัวร์เลย หมื่นห้าพันสองแล้ว คุณผู้ชมเหลืออีกสองรอบ ให้ไหม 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 เฮ้ย โอเค ไม่ให้ไม่เป็นไรนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย คุณผู้ชมเข้ามารอบนี้เลิกนะจ๊ะ นี่เลิกของแท้ เลิกของจริงกันเลยนะจ๊ะ รางวัลเมกะ ปึ๊บ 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 ซุปเปอร์เมกะไปจ้า โอเค สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ เกมนี้ฟันฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Fanel Channel ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฟันขอปัดเศษนิดนึง ปัดยังไงให้เป็น หมื่นหกพัน ปัดยังไง ปัดยังไง ไม่ถึงนะคะ จบที่ หมื่นห้าพัน คุณผู้ชมมีทุนเข้ามา สามพัน กำไร หมื่นสองพัน ก็ สี่เท่าเนาะ ใช่ไหม คิดถูกไหม ช่วงนี้เบอร์เบอร์โง่ๆนะคุณผู้ชม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เลิกได้นะคะ ปกติฟันก็ขอแค่เท่าเดียว แต่วันนี้ก็ได้มาถึงสี่เท่าก็ พอเตอะนะจ๊ะ อืม นั่นแหละ จบที่ หมื่นห้าพัน จริงๆ ไม่มีวี่แววเลยนะคะ เออ ก็อย่างที่บอกนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ฟันฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Fanel Channel ด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้ฟันลงคลิปต่อนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงอีก สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ